ยุคคงไม่มีใครเกินนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับ D2B ไปได้แม้หนุ่มบิ๊กของเรานะครับจะประสบอุบัติเหตุมีอันต้องพักผ่อนอยู่กับบ้านนิดนึงนะครับแต่สองหนุ่มที่เหลือก็ทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวออกอัลบั้มใหม่มาให้แฟนๆได้ฟังกันทำเอาแฟนคลับของพี่บิ๊กถึงกับน้อยอกน้อยใจสักเล็กน้อยว่าตกลงจะทิ้งพี่บิ๊กของหนูแล้วใช่ไหมทำไมถึงได้มาออกอัลบั้มกันอยู่สองคนแม่ไหนว่านายเจ็บฉันเจ็บไง
หากวันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน เพื่อนต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้ไง
ว่ากันไปขนาดนั้นเลยนะครับนานาจิตตังครับของอย่างนี้ หนุ่มแดนบีมนะครับได้ยินดังนั้นเลยออกโรงแถลงข่าวครับจัดงานดื่มน้ำร่วมสาบานกรีดเลือดพิสูจน์กันไปเลยเพื่อบอกชาวบ้านให้รู้กันนะครับว่านายเจ็บฉันเจ็บจริงๆสังเกตแก้วน้ำในมือของทั้งสองหนุ่มนะครับไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่เป็นการหยดเลือดสาบานว่าจะแบ่งส่วนแบ่งเท่าๆกันนายรวยฉันรวย ใช่นะครับนายเหนื่อยฉันก็เหนื่อยต่างหากแต่ไม่รู้นะครับเพราะว่าหยดเลือดมากไปหรือเปล่าหนุ่มบีมของเราถึงได้ขาวขนาดนั้นจะว่าเป็นอาการของคนเสียเลือดก็ไม่ใช่นะครับเพราะทำไมหนุ่มแดนถึงได้ตัวดำดำดำสีไม่ตกขนาดนั้น นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับนอกจากจะออกอัลบั้มแล้วยังเล่นละครด้วยกันอีกต่างหากเวลาดูแล้วนึกว่าดูละครจากทีวีขาวดำความแตกต่างมันช่างชัดเจนยิ่งนัก เป็นพี่น้องยินหยางมากกว่าพี่น้องสองเลือด หรืออาจจะเป็นพี่น้องสองเลือดแต่เลือดต่างกันหนุ่มบีมนั้นมีแต่เม็ดเลือดขาวส่วนหนุ่มแดนมีแต่เม็ดเลือดดำผสมกันได้สีเทาเป็นพอดีพอดี อย่างนี้ช่างไฟคงทำงานลำบากนะครับกว่าจะจัดแสงได้แต่ละฉากคงยากน่าดู อุ้ย ผมชักจะนอกเรื่องไปกันใหญ่แล้วจากเรื่องดื่มน้ำสาบานผ่านมาเรื่องขาวๆดำๆได้ยังไงเอาเป็นว่าแฟนคลับของพี่บิ๊กสบายใจได้สองหนุ่มใจถึงขนาดไหนมาดื่มน้ำสาบานกันเห็นๆไม่มีใครนะครับทิ้งพี่บิ๊กของหนูจริงๆไม่ต้องคิดมากนะครับจะได้มีเวลานั่งพับนกกระดาษกันต่อไปพี่บิ๊กหายดีเมื่อไหร่ได้เจอกันชัวร์นะครับทาง Gossip Star TV ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะครับให้หนุ่มบิ๊กหายดีกลับมาเป็นบิ๊กขวัญใจน้องๆไวๆนะครับหนุ่มแดนหนุ่มบีมจะได้ไม่เหงานะครับกลับมาขาวเป็นเพื่อนหนุ่มบีมปล่อยให้หนุ่มแดนเป็นแกะดำคนเดียวไปนะครับอ้าวสวัสดีครับ
หากวันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน เพื่อนต้องอยู่ด้วยกัน